สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขอนำเสนอผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ดูแลเกี่ยวกับระบบเซลล์เนื้อเยื่อของคุณค่ะ วันนี้นะคะขอนำเสนอเป็นตัวนี่เลยโอเมก้านิววินนั่นเองนะคะโอเมก้านิววินนะคะก็คือน้ำมันตับปลาค่ะที่มีสารสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะน้ำลึกหนาวสามสายพันธุ์เลยนะคะก็คือจะมีปลาซาร์ดีนนะคะปลาแมคเคอเรลและปลาแซลมอนค่ะตัวนี้นะคะรวมอยู่ในโอเมก้าของเราเลยนะคะสามหกเก้าค่ะอย่างที่รู้กันอยู่ใช่ไหมคะว่าโอเมก้ามีคุณสมบัติดีมากนะคะหลายๆอย่างเลยนะคะแต่วันนี้เราจะนำคุณสมบัติของโอเมก้านิววินนะคะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะตัวโอเมก้านิววินนะคะเขาจะช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองบำรุงประสาทนะคะและช่วยบรรเทาการอักเสบต่างๆได้นะคะไขข้อกระดูกต่างๆได้อีกช่วยบำรุงผิวพรรณนะคะลดคอเลสเตอรอลนะคะไตรกลีเซอไรด์ในเลือดด้วยนะคะช่วยต้านความชรานะคะและยังช่วยทำให้ระบบนะคะในตับนะคะแล้วก็ในสมองของคุณเนี่ยดียอดเยี่ยมยิ่งขึ้นด้วยนะคะวันนี้นะคะใครที่ทานโอเมก้าอยู่เป็นประจำนะคะวันนี้มินขอแนะนำเลยนะคะอยากให้คุณทดลองตัวนี้นะคะเป็นโอเมก้านิววินค่ะแล้วคุณจะติดใจนะคะเพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกเมื่อข้างต้นนี้ไปแล้วนะคะก็ยังทำให้คุณเนี่ยมีผิวพรรณที่ดีนะคะคนที่เขาเรียกว่าเด็กๆอะค่ะที่ยังกำลังอยู่ในช่วงที่แบบกำลังโตนะคะสามารถให้เด็กๆทานได้นะคะตัวนี้นะคะจะทำให้เด็กสูงด้วยนะคะสุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรงมากนะคะวันนี้ฝากไว้นะคะกับโอเมก้านิววินค่ะถ้าสนใจนะคะก็เข้ามาสอบถามนะคะเพิ่มเติมในรายละเอียดของมินได้นะคะทักแชทนะคะหรือว่าจะสั่งซื้อได้เลยนะคะจากตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกันแชร์ด้วยเช่นเคยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย